โอ้โหตะโกก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับผม คลองนี้จะเป็นหมายคลองพระพิมลครับก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วฮะมาถึงเมื่อตอนเจ็ดโมงวันนี้ออกมาสายครับ เพราะว่าตื่นสาย <laughs> คลองนี้ก็เคยมาหลายครั้งแล้วครับผมแต่ว่าเราจะนั่งไม่ซ้ำจุดกันก็จะเปลี่ยนที่นั่งไปครับเพราะว่าจุดเดิมก็ไม่ค่อยเจอตัวสักเท่าไหร่เจอแต่ปลาช็อกเกอร์เยอะวันนี้ก็เลยย้ายจุดมาอีกจุดหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมครับก็จะเริ่มตกกันในระยะ สองเจ็ด ครับผมตกเป็นไม้ตายหนึ่งตะขอสายเมนสิบปอนด์สายหน้าแปดปอนด์ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับเหยื่อก็สุมหัวตัวเดิมครับส่วนทุ่นก็จะเป็นทุ่นของคุณน้าปาร์คครับท่านส่งมาให้ใช้ <laughs> ทุ่นสวยๆครับอาการดีๆนะนะท่านใดที่สนใจอยากมีติดกล่องไว้ใช้ก็ติดต่อคุณน้าปาร์คไปได้เลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มมองทุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับว่าวันนี้เราจะบันเทิงหรือเปล่า <laughs> ครับลุย ถอนฟืดขึ้นมาเลยครับ ครับหนึ่งตัว ปลาตะเพียนครับ <laughs> คือมันจะถอนอยู่แล้วล่ะจะถอนจะถอนแต่ว่าทุ่นมันตัวโผล่แล้วไงมันถอนไม่ขึ้นแล้วยึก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 ออกไป ถอนครับ ถอนขึ้นมาเลยครับปลาตะเพียนครับเนี่ยถอนวึบขึ้นมาเลย สวยๆครับหนึ่งตัว ถอนปรื๊ดขึ้นมาเลยครับ อื้อหือ ตรงนี้มีไซส์ครับ ขอตักก่อน ยกพรวดขึ้นมาเลย ไม่รู้เข้ากล้องหรือเปล่า จังหวะทุ่นไหลพอดี ยกพรวดขึ้นเลยครับ เนี่ย จังหวะทุ่นมันขยับตามน้ำพอดีฮะ ไซส์โตเลย ตะเพียน ไซส์โตมาก ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วครับ ก็ปลาเงียบไปละ <coughs> น้ำลง น้ำลงไปเยอะพอสมควรครับ น้ำลงไปประมาณเกือบ เกือบ เกือบสิบเซนนะครับ ตอนนี้ก็ปลาก็เริ่มเงียบละ อืม ลดแรงจริงๆ ขนมเอ้ย <laughs> เด็กตัวกระเปียกน่าจะยังอยู่ประถมหรือมอต้นประมาณนี้ ครับ ก็นั่นแหละฮะ รู้สึกว่าน้ำมันจะลงไปประมาณสิบเซนนะ แล้วปลาก็เริ่มเรียม เริ่มเริ่มเงียบละ ถอน วัดไม่โดน เริ่มเริ่มเงียบไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะก็จะเพิ่มตะขอไปอีกเป็นตะขอหนึ่งครับผม เป็นสองตะขอละ จะเปลี่ยนเป็นไม้ตายสองตะขอครับผม ตะขอที่สองที่จะเอาเข้าไปก็คือจะยาวกว่า ยาวกว่าตะขอแรกประมาณสัก สามสี่ เซนติเมตร ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อถอนครับ อืม มาแล้วหนึ่งตัว ถอนขึ้นมาเลย ตะเพียนสวยๆ <laughs> ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ <laughs> เจอมนุษย์ถอน ถอน ถอนขึ้นมาเลย กำลังกินน้ำอยู่ ลากคันพุ่งไปเลย กำลังกินน้ำอยู่ตัวเล็กๆลากคันซะ <laughs> นี่ครับปลาตะเพียนหนึ่งตัว ลากคันพุ่งเลย กำลังจะกินน้ำพอดี มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว ตะเพียนสวยๆเลย ไหลลงไปเลยครับ ไหลปรูดลงไป นี่ครับตะเพียนน้อยหนึ่งตัว เงียบมากกว่าจะมาแต่ละตัว รอจนลืมเลย ไหลลงไปครับ ไหลลืดลงไปเลย ตะเพียนสวยๆ สวยๆเลยหนึ่งตัว ถอนครับ ถอนครับ นี่ฮะหนึ่งตัวมานานมากกว่าจะมาแต่ละตัวครับ ช่วงนี้นานเหลือเกิน เอ้า <laughs> โยนไปเข้ากระชังอีก ไหลจมไปครับเป็นหมอตะกับครับตรงนี้สวยๆเลย ไหลจมลงไป มาแล้วครับมันจะมากินตอนปิดกล้องครับ ว่าแล้วครับมันจะมากินตอน ปิดกล้อง โอ้โหตะโกก มันจะมากินตอน ปิดกล้องชาร์จแบต ตะโกกตะโกกสวยๆครับตะโกกตัวนี้ มากินตอนปิดกล้องชาร์จแบต <laughs> เห็นมันเงียบๆอยู่ครับ นี่ครับ ตะโกกไซส์โตๆเลย นั่งรอมาค่อนฟัน ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ มากินตอน ปิดกล้องชาร์จแบตจนได้ไม่เห็นช็อตวัดเลย นี่สวยๆเลย ถอนจนตัวลอยเลย <laughs> มัวแต่มองไปทางอื่น มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว รอนานเหมือนเดิม <laughs> ถอนจนตัวลอยเลย ไหลลงครับ ไหลลงไปครับ หมอตะกับหลุดเฟรมอีกแล้วมั้งทุ่นดอกนี้ นี่ครับไหลลงไป น่าจะหลุดออกนอกเฟรมครับ เพราะว่ามันจังหวะทุ่นไหลพอดี <coughs> จังหวะทุ่นขยับตามน้ำพอดี หมอตะกับไซส์สวยๆเลย ครับ <laughs> ตะเพียนน้อยครับยึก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 แล้วก็ถอนวึด ครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครับผมก็ <coughs> ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วครับ เพราะว่าชาวบ้านเขามา ติดเครื่องสูบน้ำเข้าในสวนฮะ แล้วเรานั่งอยู่ตรงหน้าท่อที่เขาดูดพอดีเลยครับผมมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับหมายนี้ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับผมว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับ นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับผม เยอะพอสมควร แล้วก็มีตะกกใหญ่มาตัวหนึ่ง แล้วก็มีตะเพียนไซส์สวยๆมาอีกหลายตัวเลย ครับ โดยรวมวันนี้ก็ถือว่าสนุกครับผมก็ได้วัดปลาสนุกสนานครับผม แล้วก็มีปลาตะเพียนไซส์โตๆมาสองตัว แล้วก็ปลาตะกกไซส์สวยเลยมาอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็มีหมอตะกับไซส์ สามสี่ นิ้วมาอีก สองสาม ตัว ก็ยังถือว่าได้กับข้าวครับวันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนะท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise.